สวัสดีครับ พบกับผม Onthesun Channel กลับมาอีกแล้วนะครับ กับการ unbox การ์ดโปเกมอน และบล็อกที่เราจะเปิดในวันนี้ก็คือ บล็อกนี้เลยครับผม vmax ไคลแมค นะครับ มาดูกันว่ากล่องนี้เราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก็จากที่ดูมาคร่าวๆนะครับผม บล็อกนี้มีของใช้เยอะมากเลยครับ แล้วก็มีการ์ดอาร์ตใหม่ๆเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ rate การออกผมยังไม่รู้ว่า เอ่อ เรา เอ่อ กล่องหนึ่งจะได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ เอ่อ ตัดซองเสร็จแล้วแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา โอเคครับ ตอนนี้เราก็ตัดซองเรียบร้อยนะครับ แล้วนะครับผม ในหนึ่งบล็อกจะมี เอ่อ ยี่สิบ ซองนะครับ หนึ่งซองมีกี่ใบเดี๋ยวเรามาดูกัน ซองแรกนะครับผม เห็นไหมครับ เดเดนเนะ โปวารุน หอคอยแห่งน้ำ เฮ้ย อาร์ อาร์ ครับ เป็น บัตรเด็กร่างขี่ม้าขาว เอ้ย มีใบหนึ่ง เป็น อ๋อ การ์ด อ๋อ กาลามัตสึกุมะครับ เป็นฟอยล์แบบใหม่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นฟอยล์แบบใหม่ ก็ได้ละ บัตรเด็ก ก็ได้หอคอยแห่งน้ำมา นี่ไว้ก่อน ของใช้ ซองต่อไป ยูกิคาบุริ ออโรราเอเนจี พวกพ้องในกาล่า เป็น เป็น triple R ครับ Vmax เป็น มุเกนไดนาครับผม แล้วข้างหลังก็เป็น เฮ้ย ทำไมการ์ด การ์ดอะไรอ่ะ อ้าว ซี เอช อาร์ ครับ ซี เอช อาร์ เป็น เซคอม สวยมาก นี่นะครับ ซองนี้ได้มาสองใบ เป็น Vmax นี่ V อันนี้ V Vmax แล้วก็ ซี เอช อาร์ นะครับ ซองต่อไป อ่า เนจี้ครับ เป็นฟอยล์นะครับ เนจี้ไฟฟ้า ไทเลสึ โรส ตาข่ายจับคืน อ่า เป็น เป็นฟอยล์ครับ มอสโน นี่ฟอยล์แบบเก่า อ่า พลังงานพื้นฐานต่อสู้ โคคูน นี่ไว้นี่นะ เดี๋ยวผมมาเรียงให้อีกทีนะครับ โคคูน กาล่าบาริโคโอรุ แคปเจอร์เอเนจี เป็น เป็นฟอยล์ครับ แอปปิล มันไหล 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 โอ้ยเหรอ อ่า จี้ความมืด ไม่นี่แล้วกัน มิคารุเกะ พิโอนี่ ถุงมือเป่าเพศภัย และก็เป็น เป็น โดทาคุน เป็นฟอยล์ อ่า พลังคุณ พลังงาน พืช เมลีฟ ซีดา ซีด้า ก็เป็น เทิร์ฟสเตเดียม อ่ะ มาอีกแล้วครับ เป็น เป็น Vmax ครับผม อาร์ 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 ปึ๊บ อี ออฟ นะ เป็น เรา เราได้ Vmax เพิ่มมาอีกหนึ่งใบแล้วนะครับ ริซาโด โมมิ พัดหมุนวน เป็น อ่า เป็นฟอยล์ครับ อ่า ฟอยล์ธรรมดา อ่า เดนดิ เดนดิ ก็เป็น เฮ้ย การ์ดแปลกๆอีกแล้ว อ่า เป็น ซี เอช อาร์ ครับ เป็น นาเกสึเกะซารุ อ่า ซี เอช อาร์ เราได้อีกใบครับ อันนี้เราได้ เทรนเนอร์ ฟอยล์ แล้วก็ ซี เอช อาร์ มาเพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับ อีวุย เทโปโอ ทันเดอร์ มีเงาเงาครับ อ่า เป็น เป็น V ครับ อ่า อ่า เป็น อ่า ทันเดอร์ มากับกาล่าทันเดอร์นะครับ แล้วก็เป็น อ่า เป็นเทรนเนอร์ เออ เป็นการ์ดไอเทมครับ กล้องส่องทางไกล นี่เราได้ V เราได้ นี่เป็นฟอยล์แบบใหม่ครับ ต่อไป ซองที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ซิมโบล่า ถุงมือนักล่า Energy Powerful อ่า เป็นเหมือนจะเป็น V ครับ เอ้า ซี เอส อาร์ ซี เอส อาร์ มา เป็นอะไร ธาตุไฟฟ้า ปุ๊บ เซราโอล่าครับ ไม่รู้เหมือนกัน แต่สวยมากเลยครับผม นี่มาแล้ว ซี เอส อาร์ มากับ อ่า เป็นฟอยล์แบบใหม่ อ๋อ Aurora Energy นี่นะครับ มาแล้ว ซี เอส อาร์ ของเรา ให้เห็นนะ สวยมาก ทัตทู อีวังโค ผู้ฝึกนก อ่า โคบันออน แล้วก็เป็น เป็นฟอยล์เหมือนกัน อ่า เป็นฟอยล์สองใบ คาจิชูกับคูบันออนนะครับ โอ้ยโอ มาครับ อ่า งานพื้นฐานเหล็ก บีเดิล Memory Capsule Energy Coating แล้วก็เป็น เป็น V ครับ E off อ้าว E off มาคู่เลย อยากให้เล่นหรือว่ายังไงเนี่ย อาจี้น้ำครับ โตมารุ มิริริดามะ ลางสังหรณ์ แล้วก็เป็น อ้าว อาร์เมอร์กาครับผม วับ จี้พลังจิต เชือกหลบหนี Energy Heat ปึ๊บ เป็นฟอยล์ ยากิ เมโนโกะ จะมีมาเพิ่มไหมน้อ ปึ๊บ อ่า จิเมเลียน โปวารุน ฮิบานะ อ่า เป็นฟอย ซารูท แล้วก็เป็น เอ้ย เป็น ซี เอช ไอ แล้วครับ เป็น อ่า ออกตัน สวยงาม ตอนนี้เราได้ ซี เอช อาร์ มา สามใบละ ปึ๊บ โยมาวารุ กล้องส่องทางไกล ฮะ จี้จู่โจมครั้งเดียว ปึ๊บ เซอร์ไนท์ ปึ๊บ คารามาเนโล อ่า ฟอยสองใบครับ ฟอยเยอะมาก บล็อกนี้ฟอยเยอะจริงๆ จิกุซากุมะ ยูกิวาราชิ เมลอน เอ้ย มาอีกแล้ว เป็น เป็น Vmax ครับ เป็น มิมิคิว แล้วก็ข้างหลังเป็น ปึ๊บ เดเดเนะ ฟอย อ่า มิมิคิว Vmax ครับ สวยงาม แวบ อ่า จี้ต่อสู้ มาโฮมิว ไหเต็มเปี่ยม อาริ อาริอาโดส ปึ๊บ อ่า โยนัว แวบ โอวารุน ฮิโตคังเงะ ลูรินะ อ้าว ลืม ออกไวเกิน เป็นแบ็กกี้ครับ แบ็กกี้ Vmax แล้วก็ข้างหลังก็เป็นฟอยฮิโตคังเงะนะครับ นี่แบ็กกี้ อ่า เป็นจี้ จี้มืด ดาคุมะ ลูกโป่ง อ่า จี้จู่โจมต่อเนื่องครับ แล้วก็เป็นฟอย เชอริม ซองสุดท้ายแล้วครับ อ่า จี้ไฟ คาจิชู อ่า เมซอน แล้วก็เป็น มาสเตอร์ ข้างหลังสุดเป็น เฮ้ย มาอีกใบครับ เป็น อ่า เป็น V ครับ โคแบท อือ ใบนี้ผมหาอยู่ โคแบท อ่า โอเคครับ เราเปิดหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนสรุปเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ เรามาสรุป rate การออกของวันนี้กันนะครับผมว่าวันนี้เราได้อะไรไปบ้าง อ่า อย่างแรกเลยครับ Vmax เราได้ แบ็กกี้ มิมิคิว อีออฟ แล้วก็มุเกนไดนาครับ Vmax สี่ใบ โปเกมอน V โคแบท อาเมกา อีออฟ กาลาทันเดอร์ บัตเด็กขี่ม้าขาว V เราได้ทั้งหมด ห้า ใบครับผม ซี เอช อาร์ ออกตัน นาเกสึ นาเกสึเกะ นาเกสึเกะซารุ โห ชื่อ ชื่อเรียกยากมากเลย ออกตัน นาเกสึเกะซารุ เซคอม เราได้ทั้งหมด สาม ใบครับผม ซี เอช อาร์ นะ ต่อไป G Foil หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ G Foil เราได้ สิบ ใบครับผม ต่อไป ฟอย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ฟอยเราได้ สิบเจ็ด ใบครับผม และการ์ดที่ rare ที่สุดของบล็อกนี้ก็คือ แทม เซราโอล่านะครับ เป็น ซี เอส อาร์ นะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นการมาใหม่นะครับ ซี เอส อาร์ สวยมากเลยครับผม นี่คือการ์ดที่ rare ที่สุดของเราในวันนี้นะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการ unbox การ์ดโปเกมอนนะครับ ในบล็อก vmax ไคลแมค นะครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ จะได้ทำคลิป ใหม่ มาให้ชมเรื่อยๆนะครับผม ใครเปิดแล้วได้อะไรกันบ้างก็คอมเมนต์ บอกกันไว้ใต้คลิปได้นะครับผม ขอบบล็อกหน้าจะเป็นบล็อกอะไรนั้นรอติดตามชมนะครับ นี่ขอบคุณครับ